ครับก็สวัสดีนะครับผม บ้านมหาผ้าไตรนะครับ โดยมหากอล์ฟนะครับบ้านมหาผ้าไตร ก็สิมาอัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวของ ร้านมหาผ้าไตรนะครับ ที่ ห่างหายจาก ลงคลิปนะครับใน YouTube เป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ตั้งมกตั้งใจนะครับว่าสิอยากเฮ็ด คลิปนะครับหรือว่าความเคลื่อนไหวนะครับบันทึกวิดีโอลงไปเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเป็นการ ตัดเย็บงาน บริขารต่างๆนะครับ ในส่วนของ ผ้าบริขารผ้าเณรนะครับก็สิเฮ็ดคลิปวิดีโอนะครับลงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีหยังแหน่นะครับบ้านมหาผ้าไตร <laughs> หลังจากที่ ย้ายไปย้ายมานะครับ หลายๆหม้องหลายๆบ่อนนะครับ ช่วงหนึ่งก็ ย้ายจากบ้านแคนะครับ ไปอยู่อำเภอนะครับ ไปอยู่อำเภอก็ปีกว่านะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มาสร้างบ้านหลังนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลยย้าย ย้าย ร้านนะครับ กลับมาอยู่บ้านไทยสบายนะครับ บ้านไทยสบายตำบลสามพงอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมคือเก่านะครับ หลังจากที่มาอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ปีหนึ่งแล้วนะครับ ปีหนึ่งแล้วที่มาอยู่บ้านก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ เอ่อ สถานที่ต่างๆนะครับ ก็ พร้อมนะครับ กว้างขวางนะครับ เหมาะแก่การตัดเย็บนะครับ ตอนนี้บ้านมหาผ้าไตรเฮานะครับ ก็มีทีมงานนะที่เป็นช่างหลักๆนะครับช่างเย็บอยู่ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ดคนนะครับ เจ็ดคนนะครับเจ็ดคนก็แบ่งเป็นช่างอิหยังแหน่นะครับ ก็มีช่างถลกนะครับช่างถลกบานี่สองนะครับ อันนี้ก็ผัวเมียนะครับสองคนผัวเมีย และก็ช่างจีวรนะครับ จีวรนี่หลักๆก็สองคนคือกันนะครับ แล้วก็ช่างสังฆาผู้หนึ่งนะครับ นอกจากนั้นก็มีช่างสบงอีกผู้หนึ่งนะครับ แล้วก็ช่าง พวก เป๋าจิงโจ้นะครับ เป๋าจิงโจ้พวก ย่าม พวกสายบาตร พวกผ้าผู้นั่งนี่ก็อีกอีกผู้หนึ่งนะครับ ก็ช่างก็อยู่ละแวกบ้านใกล้เคียงกันนี่นะครับบ่ว่าสิเป็นบ้านไทยสบายนะครับ บ้าน ไทยเจริญนะครับ แล้วก็บ้านแคนะครับ การย้ายมาอยู่บ้านแคก็ดีอย่างนะครับ การย้ายมาอยู่บ้านไทยสบายก็ดีอย่างนะว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ช่างก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เวลาเรา ตัดผ้า ตัดผ้าก็สิตัดอยู่นี่นะครับ ผมก็สิเป็นคนตัดนะครับ ตัดแล้วก็ ขีดก็หยังเรียบร้อยก็สิส่งให้ช่างนะครับ ช่างเพิ่นก็สิเย็บ เย็บแล้วก็สิเอางานมานะครับ มาตรวจ มาตรวจมาแพ็คนะครับ แล้วก็ส่ง ตามออเดอร์นะครับของครูบาอาจารย์ก็ดีของร้านค้าต่างๆก็ดีนะครับ ที่สั่งกันเข้ามาทาง เฟซก็ดีทาง ไลน์ นะครับ นี่ก็สิหลักๆนะครับ ก็คือทางเฟซทาง ไลน์ นะครับ ที่ ที่อั่นรับงานอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญพาวาสนาส่งอยู่นะครับ ในการเฮ็ด ผ้าตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเมตตาสงสารจากครูบาอาจารย์นะครับ จน ผลักดันนะครับ จนให้มี ทุกมื้อนี้นะครับ ทุกมื้อนี้ก็ถือว่า สบายพอสมควรนะครับ ในส่วนของผมนะครับ ในส่วนของตัวผม ตอนนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวว่าเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งใดแหน่นะครับ ในส่วนของงานก็ดี ในส่วนของการ ใช้ชีวิตก็ดีนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับ ผมมหากอล์ฟนะครับก็ หลังจากที่เฮ็ดงานตรงบ้านมหาผ้าไตรนี่นะครับ มาประมาณเจ็ด เจ็ดปีแล้วนะครับ เจ็ดปีแล้วนะครับ แปดปีแล้วมั้งนะครับ ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ดนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม ก็เจ็ดปีนะครับ เจ็ดปีกว่าๆแล้ว ตอนนี้นะครับงานหลักๆที่เราเฮ็ดรับอยู่นะครับก็สิมีงานผ้าไตรนะครับ ผ้าไตรนี่ก็มีทั้งไตรอาศัยไตร ไตรเต็มไตรคองนะครับ สังฆาชั้นเดียว สังฆาสองชั้นนะครับ ซึ่งมีอยู่สองเนื้อผ้านะครับ ที่เฮ็ดหลักๆเลยก็คือ ผ้ามัสลินนะครับ ผ้ามัสลินนี่ก็มีสีลาดสีแก่นนะครับ แล้วก็ผ้าปานสวิต นะครับ ปานสวิต ก็มีสีลาดสีแก่นคือกันนะครับ ก็สิมีหลักๆงานผ้าไตรก็สิมีอยู่สอง สอง สองตัวนี้นะครับ สองสี แล้วก็งานรองลงมากับพวกถลกบาทนะครับ พวกถลกบาท ถลกบาทนี่เฮ็ดเป็นแปดแฉกนะครับ แปดแฉกทั้งหมดนะครับ หกแฉกนี่บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนะครับ เฮ็ดตัวแปดแฉก สิมีผ้าพวกผ้าโคนิก้านะครับ ผ้าเวสปอยนะครับ หลักๆผ้าเวสปอย ผ้าโคนิก้า มีผ้าเสิร์ชนะครับ นี่สาม สามโตนะครับที่เป็นหลักๆ นอกจากนั้นตัวรองลงมากับพวกผ้าลายสองผ้าหยังก็ แล้วแต่ลูกค้าสิ สนใจนะครับ สอบถามกันเข้ามานี่ก็สิ เบิ่งพิจารณาเป็น เป็น เป็นแล้วแต่ แล้วแต่รูป แล้วแต่รูปไปนะครับ อันนี้ในส่วนของที่เฮ็ดประจำก็สิมี หลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีงานยาม งานผ้าปูนั่งนะครับ อันนี้ก็มีแล้วแต่นะครับ ลูกค้าประจำเคยสั่งกันก็สิมีนะครับ <coughs> อันนี้ในส่วนของงานนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ที่เฮ็ดอยู่นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ที่เฮ็ดอยู่ประจำนะครับ อันนี้ก็มีลูกค้าประจำเพิ่นสั่งประจำนะครับกระเป๋าจิงโจ้ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับสิทยอยเอางานมาโชว์มาแสดงนะครับ แล้วก็สาธิตวิธีการตัดเย็บให้นะครับ ให้ได้ให้ได้เบิ่งกันนะครับ ว่าเออการเฮ็ดมันเฮามันเป็นจั่งใดนะวิธีการในการตัดเย็บนะครับ ในส่วนของตัวผมนะครับ ตัวมื้อนี้ก็ นอกจากอยู่บ้านแล้วนะครับก็ไปนำครูบาอาจารย์แน่นะครับรับใช้ครูบาอาจารย์นะครับขับรถขับลา นะครับที่บ้านแค่แล้วก็บ้านให้สบายนะครับแล้วก็ รับนะครับรับเป็นเจ้าภาพค่าน้ำค่าไฟให้เพิ่นนะครับวัด บ้านแค่กับวัดป่าบ้านแค่กับวัดป่าบ้านไทยสบายนะครับอันนี้ก็เป็น บุญตื้มกันนะครับ ส่วนข่าวนะครับที่สี่ประชาสัมพันธ์อีก วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับก่อนปีใหม่นะครับก็สิทำบุญบ้านนะครับทำบุญบ้านนิมนต์พระครูบาอาจารย์มานะครับมา ฉันเสาอยู่ที่บ้านนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ใด หมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับครูบาอาจารย์ใกล้เคียงก็ อยากมีสนิทกันนะครับได้ยินข่าวก็มาร่วมได้นะครับ สิมีทำบุญเลี้ยงพระนะครับแล้วก็เลี้ยง ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับอยู่บ้านนี้นะครับผม และก็ประมาณวันที่สิบสองสิฮอดนี่นะครับก็ ส่งฟุตบอลนะครับส่งเป็น มหาผ้าไตร เอฟ ซี นะครับก็คือส่งเฮ็ดทีมฟุตบอลนำนะครับก็คือรวบรวมเยาวชนนะครับบ้านดงน้อยแน่ไทยเจริญไทยสบายนะครับกับบ้านแค่นะครับ สามสี่ บ้านนะครับ ก็สิร่วมซ้อมบอลกันนะครับก็ส่งก็สิส่งอยู่เรื่อยนะครับที่ฟุตซอลแน่นะครับฟุตซอลแน่ฟุตบอลแน่ นะครับตอนนี้ก็ฟุตบอลเก้าคนนะครับบ้านนาเขนะครับทางอำเภอบ้านแพงครับก็ สมัครไปแล้วนะครับผมสมัครไปเรียบร้อยได้ยินว่าประมาณวันที่สิบสองนี่นะครับก็สิ ทำการแข่งขันนะครับเป็นบอลบอลเก้าคนนะครับช่วงนี้ก็ไปซ้อม ไปซ้อมอยู่บ้านแค่นะครับซ้อมอยู่บ้านแค่ค่ำๆแลงๆก็พากันซ้อม ก็สนับสนุนนะครับผมก็ได้ พอกำลังมีกำลังก็สนับสนุนซอยเหลือนะครับซอยเหลือเยาวชนนะครับบ่อยากให้ ไปของแวะกับ ส่วนที่มันบ่ดีหลายนะครับมีเวลาว่างก็ตอนแลงตอนใดก็มา ซ้อมกีฬากันนะครับมีรายการให้แข่งเขาก็มีความกระตือรือร้นขึ้นนะครับสำหรับน้องๆเยาวชนนะครับมีเวทีให้ได้แสดงออกก็ดีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นหลัก ในจุดนี่ครับ สองสาม หมู่บ้านนี่ก็เป็นหลักให้น้องๆเขานะครับก็ดีอยู่นะครับผม อันนี้ก็ส่วนของ ส่วนของชีวิตเนาะครับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมื้อหลังๆนะครับสิมีโอกาสสิมา เบิ่งคุยกันเรื่องของงานนะครับก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเรื่อยๆนะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับและก็ เป็นแฟนคลับกันนะครับติดตามชีวิตของผมตั้งแต่สึกออกมานะครับเป็นจั่งใดนะครับก็อัปเดตชีวิต ให้ได้รับรู้กันนะครับบ่ว่าจะทางเฟซก็ดีทาง ไลน์ ก็ดีนะครับและก็ตอนนี้ก็เฮ็ด ลง YouTube แน่นะครับเพื่อ ให้สามารถเจาะลึกนะครับได้ติดตามกันได้ต่อเนื่องนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณครับผมครับสวัสดีครับ